ยาเโอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็พาน้องใจมาที่ทะเลอยู่ที่พัทยานะคะเป็นหาดที่มีเสียงดังมากทกหลายคนก็อยากจะมาเที่ยวนะคะวันนี้ถือาพาน้องมาเปิดหูเปิดตาได้เห็นถึงสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะคะว่าอยู่เมืองไทยขึ้นมีสถานที่ท่องเที่ยวดีเฉพาะทะเลยนะคะทะเลยที่หลายคนนะคะ ที่คนลาวหลายคนอยากจะมาก็พูดได้นะคะทุกคนเพราะว่าความฝันหนึ่งคือก่อนที่มาเมืองไทยนะคะเคยเห็นอยู่ในโทรทัศน์ทีวีเนาะยูทูบงามนะะคงามยินดีความฝันในงามก็ในหัพี่ความฝันในที่พี่ตั้งแต่ตอนเด็กน้อยเนาะเคยฝันมาใจไม่ฝันปะแต่ว่าก็ไม่ได้มายินดีว่าครั้งนึงยึดต้องมาให้ได้จะได้มาอีหลีคือความฝันอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจริงแล้วเนาะสุดยอดกราบสบายดี กับทักทายสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบอจะไปทางฝั่งลาวฝั่งไทยและทางต่างประเทศนําเดอ้อยินดีต้อนรับทุกทานของสุซ่อ,องสองสาวลาวเซโนกริ่งกริ่งมาพบกับาสาวผาคนเก่าคนเดิมดําเนินรายการอีกคือเก่าแล้วพี่น้องสองสาวาวเซโนต่อมีคนเดียวอีกแล้วพี่นอ้องก็ต้องขออภัยน้หลายนะพี่น้องึ่งเมื่อนี่สาวผากำมาถ่ายคลิปยามค่ะพี่น้องละก็สากล้างของางาก็เป็นหน้าบ้านของสาวผาเองนะคะ บาพี่น้องเมื่อกี้ไม่เห็นคลิปย่ำขับนะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ4ี่โมงปลายสิเข,ข่าวหางงมงคล่ะพี่น้องเซิงืหอนี้เนาะอากาศทางฝั่งลาวกกําลังดีเลยพี่น้องเนาะเย็นนี้อากาศดีมากเลยทางฝั่งลาวบ่ฮ่อนบ่หนาวเนาะพี่น้องเนะาะทักทายสบายดีพอเห็พี่น้องทางฝั่งไทยอากาศเป็นจังไนเหน่ะพี่น้องอากาศอ่า โอเคคือทางฝั่งวบาหรือว่ายังหนาวอยู่หรือว่าห่อนแล้วเนาะจะได้กับช่วงนี้เป็นช่วงฤดูหนาวนะพี่น้องเนาะอากาศกัเปลี่ยนแปลงไปมากแบบตลอดเลยเนาะวันหนึ่งห่อนวันหนึ่งหนาวเราจะได้กับอย่าลืมดูแลสุขภาพกันเลยเด้อพี่น้องอ่าซึ่งวันนี้เนาะสุขภาพอากาศจะมาเห็ดคลิปรีแอคชั่นอีกคือเก่าวนะพี่น้องเนาะจะมาเห็ดคลิปรีแอคชั่นสาวลาวกีดได้เห็นทะเลครั้งแรกความฝันสาวลาวคืออยากเห็นทะเลนะพี่น้องเนาะ พี่น้องเลยพรมฟันสงพาก็อยากเห็นคือกันนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็เลยอยากนํามาฝางถ่ายส้มเนาะเพราะว่าก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่สัปพาภูมิใจนําเสนอมากๆเลยนะพี่น้องเนาะอยากให้พ่อแม่พี่น้องเปิดทุกถ่านที่เข่ามาทับส้มคลิปสัปพาได้ไปเที่ยวทะเลกันนะพี่น้องเนาะแต่ก่อนจะไปทับส้มคลิปนะพี่น้องเนาะสงพากะผักกดไลค์กดแชร์กด subscribe นาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สองน้อยๆของสัปพาได้มีกําลังใจนําเสนอคลิปของเราดีมาฝากทางส้มเนาะ อ่าและกการอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อภัยพัคดคลิปใหม่ๆจากสาลาวสนับสนุนสองสาราซิโนรายการบอขับโฆษณาด้วยพี่น้องและกการซาบุภาก็ขอฝากคลิปต้นสบม้มไเด้วยพี่น้องเซาบุภาจะแปะลิงก์เอาไว้ที่ใ้โฟดเนาะฝากไปให้กำลังใจคลิปต้นสบ้าเผื่อเด้อบาเอาไลค์กับซี้าห่างนะพี่น้องเนาะขั้นตอนต่อไปเอาเป็นว่าเ้าไปหับส้มบึ่งความสวยงามของทะเลพร้อมๆกันเลยไปหับส้มการโตขึ้นว่าจะกขักขนาดไหนไปส้มพร้อมๆกันเลย ไม่เหนื่อยไว้อย่าริดวูวไวูหายเหนื่อยวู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 ววเราพุ่งมาเลยฮะดีไงยังวะโอวยเจ้าเจ้าขึ้นมาไม่รู้ แล้วมันดึงเราลงลงไปนะขึ้นมาโอ้พออนก็่ลงไปมันชิบดึงหอบไปเลยอะ่ะ อ,อกขี่รถก็ยังพู้ว่าพู้ว่าขี่เหงาพอดีสมาั้นได้เข้าสุขเสิร์เซอมีแต่เหงางามๆเลย ไอ้เนิ้่เ้าวเหงื่อเมื่อกอายนะ มเอ้บ uhm uh, ูก oh ้ากปี้อยู่เอาไปน้ำเงื่อนมาเอาเขาสิขี้อยู่เมื่นะม้ก้าขี้มูก้าเลยอ่ะทายไว้ให้ละลายเดี๋ยวเดินถายเอาเพื่อถ่ายถายถายเอาเขาเห็นเห็นนะเห็นทะเลกับเห็นเหือนั่นน่ะ ทางนี้เนี่ยดูแสงงามอยอะไปแสงก็งามอยอฟไงอ่ะทางเดยเริ่อาิอมาืมตาตอนนีกเ,เให้บนพุ่มบ่ หาดคักขานาดชมเื่อเพิ่นดังระดับโลกอันนีเนาะไม่บอกหาดตัวน,นี้บอกเออนี่แหละหาดพัทยานี่ลักพัทยาของแท้คิอหาดสลังมาเร่อเลยบอกแต่วเราอย่สงสัเปนยันงคือมะเลใ่น,น้ำมันจะเป็นสีฟ้านะคือนน้ำทะเลเออเคยเห็นกันอยู่ในทอร์นาหาดน์ดคือว่าเป็นสีฟ้านะงามยี่ห้อเดีย๋ยเอามื่อนี้ผมให้น้ำทะเลทุกคนฮะ กูลรเดี๋ยวยวดหรือวาเอาสองทะเลรสชาติมันต่้งกัน,น,กนหรอ<ะ>นักกีฬคือ <วะ S 2> าการที่เขาน<ล>ักกพอจว่าหคนะว่าเป็นตะอ่อนนี่ดิดจะไม่งามค่ะวะทะเลพัทยากับทะเลบางแสนรสชาติโอ้เนาะไม่ละเขาที่แปลกตุมาให้ไหมบอมีทะเลสองมาตรฐานเนาะว่าสิ งามค่ะงามแน่จิ้มแม่เพิ่นสร้างได้ดีเนาะว่ะน้วน้ำเหมืนห่วงว่ะหนูเข้าว่ะตึกก็ประกำน้ำผัวขเสียมที่พาขับรถรอบไปทางนี้อยู่มุดหือนี่มดเป็นร้อยผัววยม่นี่ค่ะมีตะหางนี่ไงีแส่หางเนี้ สะพานน้ำน้ำนี่วะโอ้พระองเป็นทา่านาเกิดมาบุคคล้เห็น,น,น,นให้หัวใจเต็มร้อยเลยใช่น้ำมัน<อ>น้ำน้ำก็เป็นสีฟ้าเลยเนาะ 哪里是瀑布？啥 <c oughs>、uh？<Wow. sh food> ไฟหาดเป็นงามงามเนาะลูกเนาะรู้สึกวิ่งกันรู้สึกจริงมใจว่ารู้สึกอิ่มอกอิ่มใจนะน,นะ เธเหือมันเหนือสิ่ิ๊กตัวร้องขี้ก็นหัวบ่อยบ่อยเอาไว้ข้างหน้าก่อนสิคันได้มาอีกวันนี้เออเด็กสิได้ชามาอ้าววุน้นเอ้ เท่านนงามให้งามมาเนะาะขอ,ก,อก,กินยังไงกันา้จอเลยเอาโอเคนะคะทุกคนตอนนี้ก็พาน้องใจมาที่ทะเลยอยู่ที่พัทยานะคะเป็นหาดที่มีสเสียงดังมากๆเลยหลายคนก็อยากจะมาเที่ยวน,นะคะ วันนี้ถือว่าพาน้องมาเปิดหูเปิดตาได้เห็นถึงสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะคะว่าอยู่เมืองไทยขึ้นมีสถานที่ท่องเที่ยวดยเฉพาะพระลๅนะคะพระลๅที่หลายคนนะคะที่คนราหลายคนอยากจะมาก็พูดได้นะคะทุกคนเพราะว่าความฝันหนึ่งคือก่อนที่มาประเงไทยนะคะเคยเห็นอยู่ในโทรทัศน์ทีวีเนาะยูทูบงามนะคะงามยี่ดิความฝันงามก็ในหัวพี่ เราะฝันในชีวิตตั้งแต่ตอนเด็กน้อย,นอเ,ยนเนาะเคยฝันนะจ๊อไม่ฝันปะแต่ว่ากระชิมหมายี่ดิว่าครั้งหนึ่งหยิบต,ต้องมาให้ได้จะได้มาอีหลีคือความฝันอีกอย่างหนึ่งที่เป็นจริงเลยเนาะสุดยอดโอเคนะคะทุกคนวันนี้บ้าฝันหนึ่งอย่างให้นะ้องได้เรียบร้อยเลยก็คลิปนี้ก็คงฝากจบเพียงแค่นี้นะคะ กได้จูบไปแล้วน้องพี่น้องน่าคลิปจากซองตีสาวลาวในต่างแดนพี่เจไดแน่พี่น้องมวนบอก,ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพีพีเอฟซีเบอร์ทุกท่านนะพี่น้องน่าที่ติดตามขอบชมอ่าคลิปของสาวผ้าตั้งแต่ต้นจนตลอดถ่ายคลิปน้อพี่น้องนขอบคุณหลายๆลายเลยจ้าดารักมากมากเลยสำหรับคลิปนี้ก็มั่นไลายนะพี่น้องน่าพาพ่อแม่พี่น้องไปเที่ยวทะเลพี่น้องและททะเลก็มีแต่เรือเต็มไปหมดเลยเพื่อหลายมากๆเลยนะพี่น้องเนาะกัแบบแบบเห็นแล้วก็แบบ ดีต่อใจมากๆเลยพี่น้องเป็นความฝันเซาภาอีกอย่างหนึ่งนเ,ะเนะพี่น้องแต่ว่าเฮากาย,ยัางมีโอกาสบอกด้วยอาการป่วยที่เฮาเป็นก็นเลยเห็นห้บอสามารถที่จะเดินทางไปเที่ยวได้นะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะก็ได้ค่อยขำลุงแรงแห้งแล้วนะพี่น้องเนาะหนาสุภากเริ่มดำเขาดำเขาป <laughs> อนเป็นนดำแรงนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ายังเล่นนี่บรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยแต่เสียดายเซอุพาร์เพร่าผุน,น,นอะไรเนาะมาหนังนิดๆก็ได้ผุนฮู้ชึกมันทันใจขึ้นแล้วยางนนเนาะสำหรับคลิปนี้เนาะเซอุพาก็จะได้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมติดนตะามรับชมในคลิปหน้าเซอุพาร์จะนำเสนอเรื่องรไรดีๆเอียงมาฝากทึงโซมอีกเนาะอย่าลืมติดตามในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้เซอุพาจะได้ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็กลาบคุ่าสบายดีสวัสดีค่ะ